ทีนี้มาถึงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาบ้างนะครับ เรา response ยังไงกับโควิด -19 เริ่มจากตั้งแต่ช่วง กลางเดือนกุมภาที่ผ่านมาช่วงประมาณวันที่ 20 ที่เริ่มมีข่าวเรื่องโควิดเข้ามาเนี่ย เบื้องต้นเลยก็คือทางผมก็ได้มีการ ออก announcement ในเรื่องของ guideline ในการปฏิบัติงานนะครับคล้ายๆกับหลายๆธุรกิจที่ทำนะเรื่องของการห้ามเดินทางออกนอกประเทศมีการ ทำ declaration ของพนักงานทุกคนนะครับก่อนเข้างานต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิรายงาน ทุกอย่างว่า ได้ไปเดินทางกลุ่มเสี่ยงไปที่ไหนมาไหมมีคนรอบข้างไหมมีการวัดอุณหภูมิในการที่ทำงานเช้าบ่ายเย็นทั้งก่อนเข้างานและหลังเข้าพื้นที่นะครับ ต้องมีการ identify มีตัว thermal camera ในการสแกนอุณหภูมิก่อนเข้าพื้นที่ทำงานทั้งในเขตของโรงพยาบาลแล้วก็รวมถึงที่ warehouse ด้วยนะครับทั้งตัวพนักงานเองแล้วก็ตัว visitor ที่จะเข้ามาติดต่อ นะครับจะต้องมีการสอบประวัติในการวัดอุณหภูมิแล้วก็ เซ็นเอกสาร declaration นะครับทุกครั้งในการเข้าพื้นที่ปฏิบัติงานอันนี้เราเริ่มทำตั้งแต่ช่วงปลายกุมภาเลยนะครับตั้งแต่สถานการณ์เริ่มขึ้นมา เราปฏิบัติตาม procedure ตรงนี้ทุก location ที่เราให้บริการนะครับอย่างที่ผมบอกทั่วประเทศมากกว่า70 location เนี่ยทั้งในพื้นที่โรงพยาบาลเองทั้งในตึกที่อยู่นอกโรงพยาบาลทั้งในกลุ่มที่เราเรียกว่า lab center ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชนต่างๆนะครับรวมถึงตัว warehouse ของเราที่ กรุงเทพกรีฑาแล้วก็ที่หาดใหญ่ด้วยที่เรามี regional DC ที่หนึ่งนะครับ นอกเหนือจากตัวบุคคลตัวพนักงานแล้วเนี่ยเราก็ มอนิเตอร์ตัว รถ แล้วก็ตัวคอนเทนเนอร์ในการขนส่งทุกวันเราก็มีระบบที่เราทำในเรื่องของการทำความสะอาด รถนะครับด้วยน้ำยาด้วยมาตรฐานตามระบบ Quality ที่เราเซตขึ้นมา มีการ record มีการถ่ายรูป record ไว้หมดเลยว่ารถทุกครั้งก่อน ออกปฏิบัติงานตอนเช้า ระหว่างวันและตอนกลับมาจากปฏิบัติงานในการขนส่งสินค้าจะต้องมีการ clean ตามมาตรฐานความปลอดภัยที่ระบบ Quality เรากำหนดนะครับมีการเก็บเข้าอยู่ใน Database ในการที่เรา record ได้ นะครับแล้วก็มุมล่างซ้ายที่เมื่อกี้ผม เล่าให้ฟังเรื่อง Healthy Bot นะครับเป็นน้องหุ่นยนต์ที่ทาง nHealth ซื้อมาแล้วก็
ไปนี่อะไร
บริหารจัดการให้กับโรงพยาบาล ในเครือที่มี คนไข้ กลุ่มโควิดนะครับก็ใช้ในการ แทน คนที่จะเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับ ผู้ป่วยนะครับก็ ปฏิบัติหน้าที่ ได้ดีมากในช่วง 2-3 เดือนที่มี crisis หนักๆนะครับน้องทำงานได้มากกว่าคนน้องไม่เหนื่อย นะครับแต่ก็ต้องมีพัก maintenance บ้างตอนนี้เรามีอยู่ประมาณทั้งหมด5ตัวนะครับที่เราใช้อยู่ ก็ เป็นพระเอก ตัวหนึ่งเลยในช่วงที่ผ่านมาในการที่เราช่วยโรงพยาบาลในการดูแลผู้ป่วยมากขึ้นนะครับ ทางขวามืออันนี้ผมให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเป็น procedure ที่เราทำในเรื่องของการ มาตรการ หลักๆคือที่ warehouse ด้วยนะครับก็คือเรา สร้าง procedure ออกมาให้พนักงานทุกคนรับทราบในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วก็แผนรองรับกรณีที่ถ้าเราพบว่ามีพนักงานในพื้นที่ปฏิบัติงานเนี่ย มีอาการที่สุ่มเสี่ยงการติดเชื้อหรือมีอาการ รายงานว่ามีประวัติใกล้ชิดคนติดเชื้อเราก็จะมี procedure นะครับตั้งแต่ในการ confirm case ว่า ได้ติดเชื้อไหมมีความเสี่ยงไหมต้องเข้ารับการตรวจจากที่ไหนไหมมีการรายงานผ่าน Command Center Team ถ้าเราพบว่ามี ผู้ปฏิบัติงานเกิดติดเชื้อจริงๆขึ้นมาเรามีระบบ flow ของการปิดพื้นที่ทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆอบฆ่าเชื้อจนกระทั่งมั่นใจที่เราจะกลับมา operate ได้เราก็ set procedure ตรงนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจาก warehouse ของเราเราไม่สามารถที่จะเหมือนออฟฟิศทั่วไปได้ว่าถ้าเกิดมีผู้ติดเชื้อแล้วปิดออฟฟิศเลย1อาทิตย์2อาทิตย์1เดือน warehouse เรา ไม่สามารถปิดระยะยาวได้เราก็ต้องสร้าง procedure ตรงนี้ขึ้นมาโชคดีที่เราไม่มีเคสตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ภาพข้างล่างขวาก็จะเป็นซ้อม drill code ตรงนี้ขึ้นมาที่ warehouse นะฮะเราก็ซ้อมเสมือนจริงว่า ถ้าเกิดมีเคสตาม procedure ขึ้นมาเรามีการรายงานอย่างไรบ้างมีการทดสอบยังไงมีการมอนิเตอร์อย่างไรมีการทดสอบการทำความสะอาดและการฉีด ตัวน้ำยาฆ่าเชื้อจริงๆนะครับแล้วก็การ comeback กลับมา run operation ได้เหมือนเดิม อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่เราทำกับ โรงพยาบาลนะครับในเครือก็คือเรามอนิเตอร์ตัวความพร้อมใช้ของ PPE นะฮะก็คือตัว หลักๆคือหน้ากากอนามัยนะครับตัว surgical mask ตัวที่2ก็คือตัว mask N95 แล้วก็ตัว ชุดป้องกันก็คือตัว coverall นะครับอันนี้เป็น3ตัว top เลยที่เราต้อง monitor inventory on hand ของทุกโรงพยาบาลในเครือ เป็น daily นะค เพื่อเราจะได้มั่นใจได้ว่าทุกโรงพยาบาลเนี่ยมีอุปกรณ์ป้องกันหลักให้กับคุณหมอและพยาบาลอย่างเพียงพอ นะครับเรามีการดึงข้อมูลออนไลน์จากทุกโรงพยาบาลในเครือเพื่อมามอนิเตอร์เลยว่า Surgical Mask โรงพยาบาล A เหลือเท่าไหร่ usage เท่าไหร่จะ forecast ว่าใช้ได้อีกเท่าไหร่แล้วเราก็พยายามที่จะ refill order กลับเข้ามาให้ได้ เราทำได้ดี มากๆระดับหนึ่งก็คือเรา forecast ปริมาณความต้องการแล้วเราออเดอร์ได้จนถึงช่วงกลางมีนาที่ก่อนที่จะมีมาตรการ ว่าไม่สามารถที่จะซื้อตัว surgical mask ได้นะครับเราก็มีสินค้าพอเพียงระดับหนึ่งที่สามารถที่จะให้คุณหมอและพยาบาลในเครือโรงพยาบาลในเครือเนี่ยมีพร้อมใช้ได้นะฮะ แต่ก็ มีจุดที่เราขาดนะครับจำเป็นจะต้องหาซอสจากอื่นๆเข้ามาบ้างแต่ว่ายังไม่ถึงกับ shortage แบบไม่มีใช้เลยนะครับก็ผมว่าอันนี้ก็เป็น success story อันหนึ่งที่ก็อยากที่จะเครดิตกับน้องๆทุกทีมทั้ง procurement ทั้ง inventory ทั้ง warehouse ทั้งน้องๆ inventory ทุกทีมของ NHealth ที่อยู่ในโรงพยาบาลทุกโรงนะครับเรา monitor กัน อย่าง เข้มงวดแล้วก็ทุกเช้าต้องรายงานใน Command Center ทุกวันนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะ ดูมุมล่างซ้ายก็จะเป็นตัวอย่างที่ ในแต่ละ region ทำนะครับเรามอนิเตอร์รายโรงพยาบาลเลยเราไม่ได้ ในหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยเราไม่ได้มอนิเตอร์ให้โรงพยาบาลเฉพาะ3ตัวสินค้าหลักๆเรามอนิเตอร์ตัวอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นตัวแว่นตัว goggle ตัว face shield ตัว shoe cover ตัว glove หรือแม้กระทั่งตัวแอลกอฮอล์เจลนะครับเราก็จะรายงานตัวนี้ให้กับผู้บริหารโรงพยาบาลรับทราบทุกวันว่าสถานการณ์ของอาจารย์ตอนนี้นะครับมีสินค้าตัวไหนเหลืออยู่เท่าไหร่บ้างจะใช้ได้ตาม rate ปกติอีกกี่วันและเราจะมี source refill เข้ามาให้ได้เมื่อไหร่นะครับถ้าผู้อำนวยการของแต่ละโรงพยาบาลก็สามารถที่จะ เห็นภาพแล้วก็วางแผนในเรื่องของการรับมือกับ เคสที่จะเข้ามา ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน เรามอนิเตอร์ตัวนี้แล้วก็เตรียมความพร้อมตัวนี้ให้กับลูกค้าที่เป็นโรงพยาบาลในเครือให้คุณหมอให้คุณพยาบาลแล้วเนี่ย เราในฐานะ InHealth เองเราก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันโดยเฉพาะ นักเทคนิคการแพทย์นะครับนักรบเสื้อกาวของเราที่ ก็มี ถึงแม้ว่าบางทีมอาจจะไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลโดยตรงเป็นห้องแลบที่อยู่ข้างนอกอยู่ที่ตึก Head Office ของ InHealth เนี่ยแต่เรามีแลบที่ทำโควิด test โดยตรง อยู่หลายคนเหมือนกันที่เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เราก็บริหารจัดการตัว PPE ให้กับพนักงานของ N-Health เช่นเดียวกับที่เราบริหารจัดการให้กับคุณหมอและกับคุณพยาบาลในโรงพยาบาลนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มีการมอนิเตอร์เช่นเดียวกันว่าณวันนี้น้องพนักงาน N-Health ที่อยู่ ปฏิบัติงานอยู่ที่พื้นที่โรงพยาบาลไหนพื้นที่จังหวัดไหนเข้างานได้ครบถ้วนตามอัตรากำลังไหม มีป่วยไหมมีอาการ หรือไข้สูงไหมมีอุปกรณ์ PPE เพียงพอไหมเราก็จะมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะครับว่าตัวนี้ใกล้หมดแล้วตัวนี้ต้อง refill เพิ่มเติมแล้วนะฮะแล้วก็มี procedure ให้น้องปฏิบัติตามในเรื่องของดูแลรักษาความสะอาดความปลอดภัยของ ระหว่างปฏิบัติงานด้วย อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายแหละที่ผมเตรียมมาให้ก็คืออีกเรื่องนึงคือในเรื่องของโลจิสติก นะครับเนื่องจากว่าโลจิสติกของเราเนี่ย ดูแล ขนส่งตัว specimen ตัวเลือดเนี่ย จากต่างจังหวัดเข้ามาที่กรุงเทพทุกวัน นะครับเพราะว่าจะมี test บาง test ที่เป็นเลือดที่ไม่สามารถตรวจที่ห้องแลบในต่างจังหวัดได้ เราก็จะต้องส่งเข้ามาที่ห้องแลบที่กรุงเทพ นะครับทำเราก็จะเจอสถานการณ์ช่วงที่สายการบิน หยุดบิน นะครับซึ่งจริงๆสายการบินหลักๆที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นการส่งเราจะส่งทาง airship ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า specimen มันมีอายุ ของมันนะครับเราก็ใช้การ ขนส่งทางแอร์เนี่ยเป็นการขนส่งหลักจากต่างประเทศเข้ามารวมถึงส่งจากเขมรกับส่งจากพม่าเข้ามาที่เมืองไทยด้วย เราก็เจอปัญหาเหมือนกันในช่วงที่สายการบินประกาศหยุดให้บริการนะครับซึ่งเราก็ต้องหา alternative source โดยการไม่ว่าจะส่งที่โดยรถ ขนส่ง ต่างๆทั้งรถเราเองทั้งรถที่เป็น partner ของเรา นะครับ เราก็ บริหารจัดการเรียกว่าไม่ใช่เป็นรายวันนะครับรายชั่วโมงเลย น้องโลจิสติก call center ของเราก็จะต้องมอนิเตอร์ว่าณวันนี้จังหวัดไหนมีการขนส่งเครื่องอะไรบิน flight ไหนได้บ้างมี route ตัวไหนมีรถตัวไหนมีซัพพลายเออร์รายไหนมี third party รายไหนที่จะสามารถที่จะเป็น alternative source ในการ ขนส่งได้นะครับ ก็ ในช่วงเดือนมีนาและเมษาที่ผ่านมาเราก็มีเคสน้อยมากที่เราไม่สามารถที่จะจัดส่งมาทำที่ห้องแลบส่วนกลางได้เหมือน route ปกติเราก็ใช้ partner ส่งให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่บ้างนะครับก็ สามารถบริหารจัดการไปได้ด้วยดีรวมถึงช่วงที่เป็นเคอร์ฟิวด้วยที่รถเราก็จะต้องมีรถในการขนส่ง เวชภัณฑ์ผ่าตัดระหว่างโรงพยาบาลที่ต้องวิ่งในช่วงกลางคืนเราก็ ดูแลน้องๆพวกนี้เรามีหนังสือรับรองมีอะไรที่น้องๆก็สามารถที่จะให้บริการขนส่งเครื่องมือแพทย์ระหว่างโรงพยาบาลในช่วงของ